รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โพลีพลัสจัดให้
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
ดีครับ ทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณ ทางไทยรัฐทีวี วันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธง เที่ยง ขอให้คุณโชคดีนะครับ เป็นมงคลพรอันประเสริฐเกิดจากบุญทั้งหลาย เคยทำบุญมามากมายในทุกสถานบุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ทุกๆคนที่ชมรายการ ผมไม่หวงบุญ เราโชคดีได้เกิดมาร่วมสมัยไทยรัฐทีวีโพลีพลัสนำผมมาทำรายการที่เป็นประสบการณ์โดยส่วนตัว และสงกรานต์ปีนี้ผมก็แนะนำในสิ่งที่ผมได้ปฏิบัติ อันเป็นประเพณีสืบมายาวนานของสังคมไทย มหาสงกรานต์ และมาในเรื่องที่ผมถนัด ดวงชะตาราศีถึงคิวของชาวราศีมังกรบุคคลที่เกิดในราศีมังกรสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไร จะมีโชคมีชัยมีเรื่องอะไรที่เป็นไปต้องติดตาม รีบไปปลุกแฟนคนรักลูกๆมารับชมให้เป็นมงคล จะได้รู้แล้ว วางแผนชีวิต ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับมีมุมที่จะดีก็ได้ร้ายก็ได้เป็นมุมที่สลับสับเปลี่ยนถ้ารู้จังหวะ รู้ดวง สามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี คือดวงชะตาชาวราศีมังกรเนี่ย 50% ของคนเกิดราศีมังกรทั่วฟ้าเมืองไทยมีเคราะห์ติดลม อีก 50% ดวงรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแต่ต้องต่อสู้ เพราะเป็นจังหวะของรอยต่อของการเปลี่ยน ราหูเป็นอริกับดวงชะตา ดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศกับดวงชะตาพร้อมกับดาวเสาร์ แต่ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดในเรือนพันธุสว่างไสว จึงเป็นมหามงคลชัยว่า ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรครอบครัวบ้านรถยนต์ที่พักที่ทำงานเคล็ดลับเลยก่อนเข้าสู่ดวง ชาวราศีมังกรต้องรีบเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านที่ทำงานรถยนต์ให้สะอาดรับปีใหม่ไทยสงกรานต์ปีนี้อะไรที่สกปรกทำให้สะอาด อะไรที่เสียหายเอาไปทิ้ง อะไรที่เก็บแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เอาไปบริจาค อย่าเก็บเป็นสมบัติบ้าถือว่าจังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลงและจะเกิดผลดีครับนี่คือเคล็ดลับ แล้วเมื่อวันที่14เมษายนมาถึงความสว่างจะเกิดขึ้นในเรือนพันธุคือชะตาชีวิต แล้วก็จะเกิดความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองต่อไปประกอบกับชาวราศีมังกร ถ้าได้ทำบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างพระใหญ่ เหมือนวัดมะเด่นตอนนี้สร้างพระเจ้าตนหลวงองค์ใหญ่เราร่วมบุญจะมากจะน้อยตามกำลังจะเป็นมงคลชัยหนุนดวงชะตา ให้รุ่งโรจน์รุ่งเรือง สำเร็จ นี่คือเคล็ดลับครับ เจาะลึกในเรื่องของการเรียนช่วงนี้ต้องตั้งใจเก็บตัวอ่านตำรับตำราศึกษาและเลิกการเที่ยวเตร่เฮฮางานสังสรรค์ลดลง ดีถ้าหลงระเริงไปกับเพื่อนงานสังสรรค์เที่ยวไม่สนใจผัดวันประกันพรุ่งดินพอกหางหมูตาย มีปัญหาเรื่องการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานในเวลานี้โคจรนำหน้าเรือนชะตา แปลว่าในวิกฤตมีโอกาสในช่องทางของการงานเพราะว่างานการงานที่เกี่ยวข้องกับดนตรีศิลปะบันเทิง ทีวีโทรทัศน์ entertain อาหารของกินของใช้ของสวยงามธุรกิจบริการกำลังจะรุ่งโรจน์และเจริญก้าวหน้ามีเรื่องใหม่ช่องทางใหม่โอกาสใหม่นำไปสู่ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นแก่ชาวราศีมังกรในช่วงสงกรานต์นี้เป็นต้นไปฟันธงครับ
คุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง ชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยกล่องใหม่
ใครที่ตกงานสมัครงานในแนวทางที่ผมได้บอกได้กล่าวในสายงานที่ได้บอกได้กล่าวสำเร็จ มีโอกาสได้ขยับขยายเริ่มต้นและก้าวไป เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานคิดจะลงทุนอย่าเพิ่งลุยสุดตัว ดวงชะตาจะพลิกผันโดดเด่นกลางปี2563ปีหน้า ช่วงนี้ต้องรักษาระดับประคับประคอง ระมัดระวังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินดาวการเงินก็โคจรเป็นอริก็แปลว่าอย่าให้ใครยืมเงิน ระวังรายจ่ายแต่ก็มีโอกาสขายทรัพย์สินขนาดใหญ่มีโอกาสได้งานใหญ่ๆแล้วได้เงินใหญ่ๆเข้ามา มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จสมปรารถนาความรักและครอบครัวคนรักสามารถช่วยเหลือเป็นกำลังใจเกื้อกูลในความเป็นไปแก่ดวงชะตาได้เป็นอย่างดีชาวราศีมังกรนะครับในเวลานี้เนี่ยชีวิตก็จะอยู่ในภาวะที่บางคนก็ติดขัดสะดุดเร่งทำบุญช่วงสงกรานต์ปีนี้ ไหว้พระ ใกล้บ้านพระศักดิ์สิทธิ์ สรงน้ำพระอธิษฐานให้เกิดความชื่นบานร่มเย็นเป็นมงคลชัย สรงน้ำพระในบ้านคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีชีวิตอยู่ ถ้าเกิดได้เสียชีวิตไปแล้วก็เอาอัฐิมาส่งน้ำ ไปทำบุญกระดูกบังสุกุลที่วัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์อธิษฐานขอให้เป็นพรมงคล ข้าแต่บิดามารดาบรรพบุรุษที่ได้เสียชีวิตไปข้าพเจ้าได้ทำบุญบุญจงสำเร็จแก่ท่านจงกลับมาเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริม ก็จะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีและที่สำคัญนะครับชาวราศีมังกรในขณะนี้นะครับ เป็นเวลาของการใช้โอกาสของเวลาของฟ้าที่เปลี่ยน ฤดูประเพณีที่เปลี่ยนสร้างมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตสร้างบุญกุศลรดน้ำดำหัวไหว้พระ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญที่ศิวาลัยสถานแห่งนี้นะครับ มีเทพพระราหูทรงครุฑที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งประดิษฐานมาส่งน้ำเทพพระราหูองค์จำลองมาส่งน้ำพระศิวะนาฏราชมาส่งน้ำพระ ที่ศิวาลัยสถานหรือที่วัดใกล้บ้าน แต่ถ้าเทพต้องมาที่นี่จะเป็นมงคลชัย เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต ให้เป็นมงคลโชคดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะเดินทางไกลทุกปีสงกรานต์มีเหตุเพศภัย มีหลวงปู่ทวด แขวนติดตัวประจำตนมีพระรอดหลวงหริภุญชัยติดตัวประจำตนพระราหูทรงครุฑลูกนี้เป็นพระราหูติดตัวประจำตนเป็นมงคลชัยและอย่าลืมอุดหนุน หนังสือฟันธง12ราศีที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศมีแล้วนะครับ ฝากด้วยนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยอย่าจมกับความทุกข์ให้ความทุกข์หายไปกับสงกรานต์ที่เปลี่ยนแปลงของปีใหม่ จากปีเก่าไปสู่ปีใหม่ สร้างบุญหนุนชีวิต และที่สำคัญอุทิศบุญให้บรรพบุรุษบรรพสตรี ท่านจะมีกำลังยินดีเป็นพรอันประเสริฐกลับมาสู่เราทั้งบุญก็ช่วยเทวดาก็รักษาวิญญาณบรรพบุรุษก็คุ้มครองส่งเสริมเทพเทวาก็อุดหนุนค้ำจุนเกื้อกูลเป็นมงคลต่อดวงชะตา ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับดวงชะตายังมีเปลี่ยนอีกหลายยก อย่าลืมต้องติดตามรับชมเป็นระยะเพราะผมจะบอกเคล็ดเกร็ดที่เป็นมงคลว่าชาวราศีมังกรต้องทำอย่างไร เคล็ดลับที่สำคัญบอกไว้ตอนต้นแล้วนะครับ จะได้เป็นเรื่องราวที่บอกกล่าวเล่าขานเป็นเรื่องที่ไปปฏิบัติแล้วเห็นผลจริงตั้งแต่บัดนี้เอาละครับอย่าลืมนะครับ ทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธง วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
Polyplus จัดให้